I hope we stay down forever. I hope we stay down forever.
Girl, I wish that I could spend time with you each and every day. You know my love emotions, that's the thing that got me open. And I don't know what it takes to let you know you're my girl, to let you know you're my baby. And even when they say we won't stay around, if they only knew that we were meant to be together forever and ever, whatever. There's no better than me and you, girl. That's why I write you love letters saying I like the way you look at me. I like the time we spend, baby. I like what we have grown to be. I like it, girl. Don't you know I like it? I like the way you look at me.
ค่ะ เมื่อกี้นะคะก็ได้เล่นเครื่องเล่น Skyfly ไปแล้วค่ะ พี่คะเมื่อกี้พี่ให้คะแนนหนูเท่าไหร่สำหรับคนที่แบบเพิ่งเล่นเลย
อ่าเพิ่งเล่นเลยนะครับอ่า
ไม่ต้องไม่ต้องแบบว่าใจดีค่ะเอาตรงๆเลยค่ะ
เอาเอาไม่ได้เอารวมรวมรวม รวมรวมๆนะครับ
ค่ะ
แปด
แปด
<laughs> เพราะยังกลัวอยู่
ใช่ค่ะ
นะครับมือไม้ยังแข็งอยู่
อืม
นะครับ จะปล่อยเป็นธรรมชาติสักนิดนึงจะบินได้ดีกว่านี้นี่ก็นี่ถือว่าในผู้เล่นครั้งแรกถือว่าดีในระดับหนึ่งแล้ว
ค่ะ ค่ะ คือหนูที่หนูกลัวเพราะว่าหนูกลัวว่า ถ้าหนูสูงไปแล้วจะไม่มีใครเอาหนูถือแล้วหนูจะตกลงไป
<laughs> เรามีวิธีการทำให้ลูกค้าลงมาได้
อ๋อค่ะ
อ๋อไม่ต้องกลัวครับ บอกแล้วเราเรา
ใช่
safety ร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ ใครที่อยากจะมาเล่นแบบแพมนะคะ ก็คือมีใจมาเลยค่ะ ไม่ต้องกลัวนะคะ อย่ากลัวเหมือนแพมค่ะ รับรองว่าจะได้ท่าสวยๆแบบพี่เขาแน่นอนค่ะ ต้องขอขอบคุณพี่มากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับผมโอกาสหน้าเชิญใหม่นะครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
Sometimes, sometimes I wanna be the one you be looking for, gonna be the me and you to be alone. Tell me if you think it's
ค่ะสำหรับเครื่องเล่น Skyfly นะคะ ถึงแม้ว่าเมื่อกี้แพมจะเล่นได้ไม่โอเคเท่าไหร่แต่ต้องบอกเลยว่าสนุกมากๆ คือมีความรู้สึกว่าเราเหมือนเราลอยได้นะคะ ถ้าเกิดว่าเราไม่กลัวนะคะ ก็สามารถขยับเขยื้อนนะคะ มีอิสระค่ะ จะลอยไปไหนก็ได้เลยนะคะ รับรองว่าปลอดภัยค่ะ แต่ว่าการกระโดดร่มนะคะ กับการที่เราเล่น Skyfly เมื่อกี้มันมีความแตกต่างกันนะคะ ซึ่งหลักการกระโดดร่มนะคะ มีหลักของฟิสิกส์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย แต่ว่าจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเราไปชมเกร็ดความรู้เรื่องนี้กันเลยค่ะ
หลักฟิสิกส์กับการกระโดดร่ม เมื่อนักดิ่งพสุธากระโดดออกจากอากาศยานบนความสูงในแนวระดับแล้ว เสี้ยววินาทีแรกของนักดิ่งพสุธาจะไม่มีความเร็วเริ่มต้นในแนวดิ่งค่ะ แต่จะมีเพียงแรงเดียวณจุดเริ่มต้นที่มากระทำกับนักดิ่งพสุธาก็คือน้ำหนักตัวเองเท่านั้นค่ะ หลังจากนั้นแรงโน้มถ่วงก็จะทำให้ร่างของนักดิ่งพสุธาเคลื่อนที่เร็วขึ้นและเร็วขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งขณะเดียวกันแรงเสียดทานหรือความต้านทานของอากาศหรือแรงต้านก็จะยิ่งเพิ่มมากขึ้นตามลำดับ แรงฉุดที่เกิดขึ้นมีทิศตรงกันข้ามกับน้ำหนักตัวที่พุ่งลงค่ะ ซึ่งแรงฉุดนี้เองจะช่วยลดความเร่งพุ่งลงของนักดิ่งพสุธาได้ ทำให้ความเร็วลดลงเรื่อยๆ จนในที่สุดเมื่อแรงฉุดเท่ากับน้ำหนัก แรงสุทธิก็จะกลายเป็นศูนย์ การพุ่งลงของนักดิ่งพสุธาก็จะไม่มีความเร่งอีกต่อไปค่ะ ความเร็วในตอนนี้เราเรียกว่าความเร็วขั้นสุดท้าย เป็นความเร็วคงที่ซึ่งเกิดจากแรงต้านอากาศที่กระทำต่อวัตถุหรือในที่นี้หมายถึงนักดิ่งพสุธานั่นเอง เมื่อวัตถุหักล้างกับแรงโน้มถ่วงพอดีจึงมีแรงลัพธ์เป็นศูนย์ค่ะ ความเร็วที่ตกลงมาจึงคงที่ และเมื่อนักดิ่งพสุธาเปิดร่มกางออก ร่มจะช่วยเพิ่มแรงฉุด แรงสุทธิจะมีทิศพุ่งขึ้นสวนทางกับการเคลื่อนที่ลง ทำให้ความเร็วลดลงเรื่อยๆอย่างรวดเร็ว เมื่อความเร็วลดลง แรงฉุดก็ลดลงด้วย จนกระทั่งมีค่าเท่ากับแรงโน้มถ่วง นักดิ่งพสุธาจะมาถึงความเร็วขั้นสุดท้ายใหม่ ซึ่งน้อยกว่าตอนที่ยังไม่เปิดร่ม ทำให้ลงพื้นได้อย่างปลอดภัยและนิ่มนวลค่ะ
โอ้โห แพมก็เพิ่งจะทราบเหมือนกันนะคะ ว่าแรงโน้มถ่วงกับแรงฉุดนี่เองนะคะ ที่ทำให้นักกระโดดร่มทั้งหลายนะคะ สามารถตกลงมาบนพื้นได้อย่างนิ่มนวลค่ะ และเกิดว่าคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ อยากจะกระโดดร่มแบบนี้นะคะ ก็ควรที่จะศึกษาข้อมูลดีๆค่ะ เตรียมความพร้อมของร่างกายนะคะ แล้วก็อยู่ในความควบคุมดูแลของผู้เชี่ยวชาญเท่านั้นนะคะ และสำหรับวันนี้นะคะ รายการ Traveling with Science ของเรานะคะ ก็หมดเวลาลงแล้วค่ะ แพมก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าความรู้ในเรื่องของการกระโดดร่มนะคะ จะเป็นประโยชน์ต่อคุณผู้ชมนะคะ และในสัปดาห์หน้านะคะแพมจะพาคุณผู้ชมไปพบกับสัตว์น่ารักน่ารักกันต่อค่ะ ใน Camel Republic นะคะ วันนี้นะคะแพมก็ต้องขอขอบคุณ Camel Republic มากๆเลยค่ะ ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ถ่ายทำนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณ Garmin ค่ะ ที่เอื้อเฟื้ออุปกรณ์การถ่ายทำในรายการค่ะสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่อยากติดตามความสนุกสนานแบบนี้นะคะ รวมถึงสาระความรู้วิทยาศาสตร์ดีๆแบบนี้นะคะ สามารถติดตามได้ทุกวันศุกร์และเสาร์เวลา เก้าโมงครึ่งถึง สิบโมงทางช่อง Most Channel ค่ะ แล้วก็อีกหนึ่งช่องทางนะคะ Facebook Traveling with Science ของเราค่ะ วันนี้แพมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ